สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย ทุกคนเด้อครับผม มื้อนี้ นิยมบ้านทุ่งสิพามา ลาบเนื้อครับผมลาบซี้น งัวครับผมพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้อง FC ที่อยู่ต่างประเทศประเทศสปป.ลาว ไทยแลนด์มาเด้อครับผมนี่กำลังสับกันครับผม อันนี้ว่าสิขวา ใส่ดีขมๆพี่น้องเลือดครับผมนี่มาครับผม พี่น้องป้องปายทุกคนเด้อครับ สับไปจักหน่อยแล้วสิมาทำการคนเด้อพี่น้องครับผม ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยพี่น้องที่มารับชมครับผมพี่น้อง ฝากด้วยครับช่องน้อยๆนิยมบ้านทุ่งครับมากินก้อยเนื้อแซ่บๆครับมื้อนี้ครับครับผมลาบสูตรเมืองเลยนี่คือ หั่นข่าใส่เข้าไปนำเลยเด้อพี่น้องเด้อ สูตรเมืองเลยด่านซ้ายครับผมอำเภอด่านซ้ายครับนี่ หั่นข่าเข้าไปเลย ครับ หั่นไปแล้วหลายแล้ว นี่แล้วใบบักกูด วางไปแบบนี้เลยสับเข้าไปพร้อมกับเนื้อครับ สิหอมแบบได้รสชาติพี่น้องครับผมมาครับผม FC ทุกท่านเด้อกิน ลาบเหนียวครับใส่สูตรลาบเหนียวเดี๋ยวสิเผาบะเขือเปาะมาใส่นำครับผมพี่น้องเดี๋ยว ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวอยู่ครับเดี๋ยวสับไปอย่างน้อยเราก็เผาบะเขือเปาะมาสับนี่ มันจะเป็นสูตร ด่านซ้ายเมืองเลยครับพี่น้องครับผมเดี๋ยว มันแสงก็บ่ดีแท้ ครับนี่ มือใกล้เลยพี่น้อง สับดีๆแบบลาบเหนียวครับผม เดี๋ยวจะไปเผาบะเขือกันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาบะเขือมาใส่น้ำครับผมพี่น้อง เป็นข้าวเหนียวครับผมเอาข้าวเหนียวใส่กระติบก่อนสิกินกับลาบเหนียวๆพี่น้องเอ้ย FC ทุกท่านเด้อครับผมมาเด้อครับ อยู่ต่างประเทศฝั่งไทยฝั่งลาวแบบมากินนำกัน แซ่บๆนี่ครับผม สับไปแล้วยังบ่ทันแล้วยังเตรียมการอยู่ครับผม มาพี่น้อง FC ทุกท่านเด้อมาครับผม ข้าวเหนียวฮ้อนๆเดี๋ยวเอาข้าวเหนียวใส่กระติบกันเด้อพี่น้องครับผมเดี๋ยวสิมาทำการลาบ เหนียวครับผมมาครับ FC ทุกท่านคิดฮอดทุกคนเด้อครับฝากกด Subscribe กดติดตามเด้อพี่น้องครับผมครับผม สูตรเมืองเลยนี่ครับ บะเขือเปาะบะเขือบ้านเฮานะพี่น้อง เผาไฟครับเผาแก๊สครับบ่ได้ก่อ มื้อนี้บ่ได้ก่อเตาเดี๋ยวมื้อแลงกันครับสิ ทำการคั่วแล้วก็ปิ้งปลานิลครับผมอันนี้ บะเขือเฮานี่แหละครับบะเขือบ่คืนนะครับ สูตรลาบเหนียวเมืองเลยด่านซ้าย สิเอาไปใส่ให้เบิ่งพี่น้องลาบเหนียวๆครับผมเดี๋ยวจะโอเคครับผมรอติดตามครับผมพี่น้อง มากินด้วยกันเด้อครับผม ครับผมเรียบร้อยแล้วครับนี่ผมจะเอามาใส่สับใส่เลยบะเขือคืนบะเขือบ้านเฮาล่ะพี่น้อง จวด ลาบสูตรนี่เด็ดแท้เด้อครับนี่สับใส่เลยบะเขือ เหนียว มันสิเหนียวเลยพี่น้อง เขาสิว่าจั่งใดก็ตาม บักเขือคืนเด้อ สูตรเด็ดครับ สูตรเมืองเลยครับผม ด้านซ้ายเมืองเลยเนาะ บักเขือคืน สับใส่พร้อมไปเลยครับ นี่เมียผมพาเฮ็ดมาตั้งแต่ โอ้ย หล่นเต็มเลย เผาไฟเด้อ เอาไปเผาไฟก่อน เผาไฟแล้วก็สับ สับไปเรื่อยๆ พี่น้อง สูตรเด็ดครับเนี่ย มันสิเหนียวครับ โอ้ แตกกระจุยกระจาย บ่ทันได้เตรียมเครื่องของเลยพี่น้อง เอามาเด้อครับ FC ทุกท่าน ในต่างประเทศ ในประเทศเด้อ อันนี้สูตรเด็ดที่แท้เด้อ ข่าตะไคร้ ข่าเนาะ ใส่เข้าไปเลย ใบมะกรูดผมก็สับไปเลย สูตรเด็ดครับ สูตรเด็ด แล้วเราเอาไปปรุงเครื่องคือลาบนั่นแหละครับ โอเคครับผม รอตามต่อไปครับผม ครับผม นี่ สูตรสิปรุงเลยนะครับผม นี่น้ำสต๊อกที่เราต้มมาครับผม ใส่เลยครับ น้ำสต๊อกใส่เรียบร้อยพี่น้อง มาสูตรเด็ดเมืองเลยครับผม พริกผง ใส่เข้าไปครับ มักเผ็ด มักหลายใส่หลายพี่น้อง ครับผม นี่ ขาดบ่ได้แล้วครับผม ผงนัว ใส่เข้าไปครับผม โอ้ วัด โอ้ ใส่หลายแซ่บหลาย นี่ คนๆ หนึ่งจักหน่อย เอา แล้วนี่ครับ หัวหอมกับกระเทียมลงไปก่อน พวกนั้นอย่าเพิ่ง ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด คนครับผม อันนี้ลาบสูตร ลาบเหนียวเด้อครับผม ลาบเหนียวขมครับ ปวด ข้าวคั่วใส่เลยครับ มีบ่หลายใส่เข้าไป อันนี้ข้าวคั่วครับ บ่ได้คั่วครับพี่น้อง มื้อนี้มันหมดก็ใส่ตามนี้แหละครับ ลาบเหนียวสูตรนี้เลย คน เดี๋ยวเลือดเขาก็ นี่ สับไปเรียบร้อยครับ เหนียวใส่ข่าใบมะกรูด แล้วก็ข่าใบมะกรูด แล้วก็มะเขือเปราะนะครับ เผานะ สูตรเด็ดครับผม เบิ่งเลย ลาบเหนียวนะครับน้อง เอ้า ลองเบิ่ง จวด <laughs> โอ้ หล่นแล้วพี่น้อง หล่นแล้ว นี่ครับ คนไปเรื่อยๆ ครับผม สูตรเด็ดเบิ่งเลย อย่าลืมเด้อ เกลือจักหน่อยหนึ่งก็ดีครับ เดี๋ยวมันสิบ่นัว หากว่าอย่าใส่หลายมันสิเค็มครับ เกลือจักหน่อยหนึ่ง สูตรเด็ดเลย เบิ่งพี่น้อง สุดยอดวะ มันสิเหนียวเลยเด้อครับ เดี๋ยวสิตักใส่จานไปให้เบิ่งเด้อ พร้อมกับใบสะเดาขมๆ ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ด้วยเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านที่อยู่ต่างประเทศ ในประเทศครับผม เดี๋ยวผมจะเพิ่มให้มันสีสันนิดหน่อยนึง ผมสิใส่เลือด โอ้บ่เข้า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 เอ้า จักหน่อยนึงนะเลือดแดงๆเลย บ่ใส่หลายครับบ่มักแดง พร้อมด้วยดีขมๆครับผมสูตร ปาบปาบ ใส่ดี เอาลองเบิ่งกัน ปกติผมจะใส่ถุงมือคนได้พี่น้อง นวดบาดสุดยอดเบิ่งครับผมไป เดี๋ยว แซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวไปค่อย ติดตามกินนำกันนะครับผมพี่น้องไปสวัสดีครับพี่น้องครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมหลังจากที่เฮ็ดมาตั้งเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงครับ ลาบเหนียวสูตรเมืองเลยครับอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยครับผม ที่ผมทำคลิปตั้งแต่9 โมงนะครับก็จะได้กินกับปานี่พี่น้องเอ้ย มาครับผม อันนี้ สะเดาก็ยังพอเหลืออยู่ครับสะเดาขมๆยังพอเหลืออยู่ โอ้ก้อย ลาบเหนียวครับสูตรเมืองเลยครับผมด่านซ้าย ฝากติดได้พี่น้องอ่ะกินกันครับผม สุดยอดเลย โอ้เดี๋ยวก่อน จะกึบกันเด้อพี่น้องเด้อครับผม เดี๋ยวเทไปแล้ว ก่อน จุดจวดแซ่บๆนะพี่น้องเนาะมาครับผม FC อยู่ต่างประเทศในประเทศช่องที่เขาติดตามหลายแล้วก็ สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ตามมาครับผมพี่น้องโอ้ ครับผม ลาบเหนียวสูตรมึงเลย ครับครับ ใส่กี่เพี้ยกี่เพี้ยไปใส่ครับใส่ดี ผมอำลำ แล้วก็ มุจิโบคือทางอื่นครับ ขอข้าวเหนียวคำนึง ข้าวเหนียวนุ่ม ตอนนี้ก็เกือบ10 โมงกว่า ไปตั้งแต่9 โมงครับ สะเดานี่ของแท้เลยครับ เดี๋ยวจะไปดักหนูมากกว่าอยู่เนาะ ลาบเหนียว ข้าวเหนียวว่า มาครับ เอฟซีครับผม กินกันเด้อ ลูกโดดของแท้ จวด ครับ บ้านทุ่งคือเก่าครับ ใต้ต้นตะโขบครับผมพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เด้อ เป็นกำลังใจให้นะครับ ช่องน้อยๆ ครับ นิยมบ้านทุ่ง พอได้มีกำลังใจสู้ต่อไปครับผม ผ่านบ่ผ่านก็อีกเรื่องหนึ่งครับผม ขอให้น้องมากินก้อยครับผม ครับผม มาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้แล้วครับพี่น้องครับผม ท่านใดเข้ามารับชมและติดตามก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ ประสบความสำเร็จในชีวิต สาธุ สาธุ ทุกท่านทุกคนเด้อ